วันนี้พวกเราพาทุกคนมารู้จักกับ COR Advantage COR ย่อมาจากอะไร C Child O Observation R Record รวมกันเป็น Child Observation Record ค่ะ
COR คืออะไร COR คือแบบบันทึกการสังเกตเด็ก เป็นเครื่องมือที่นักการศึกษาและผู้ดูแลเด็กปฐมวัย ใช้ในการบันทึกการเจริญเติบโตและพัฒนาการของเด็ก โดยสามารถใช้ในการประเมินเด็กตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ 5 ขวบ การสังเกตผ่านการกระทำ พฤติกรรม และปฏิสัมพันธ์ของเด็กอย่างเป็นรูปธรรม บันทึกนี้ช่วยให้เข้าใจความต้องการและจุดแข็งเฉพาะตัวของเด็ก โดยบันทึกรายละเอียดผ่านกิจกรรมประจำวัน เช่น การเล่น การมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคม การใช้ภาษา และการแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ของเด็ก ข้อมูลเหล่านี้นะคะ จะใช้เพื่อเป็นข้อมูลในการประกอบการวางแผนบทเรียนในอนาคต และสนับสนุนความก้าวหน้าของเด็กค่ะ
โดยในแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้แบ่งออกเป็น 8 ระดับด้วยกัน ตั้งแต่ 0 ถึง 7 โดยการให้คะแนนจะใช้ข้อมูลจากการบันทึกอย่างสั้น ขั้นตอนการประเมิน COR มี 4 ขั้นตอนดังนี้ 1. จดบันทึกอย่างสั้น 2. นำข้อมูลจากการบันทึกมา scoring 3. สรุปผลการประเมินพัฒนาการ และสุดท้าย 4. รายงานผลกับผู้ปกครอง หรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับเด็กค่ะ
COR มีทั้งหมด 9 สาระการเรียนรู้ 1. การเข้าถึงการเรียนรู้ 2. พัฒนาการด้านสังคมและอารมณ์ 3. พัฒนาการด้านร่างกายและสุขภาพ 4. ภาษา การรู้หนังสือและการสื่อสาร 5. คณิตศาสตร์ 6. ศิลปะสร้างสรรค์ 7. วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี 8. สังคมและสิ่งแวดล้อม และสุดท้ายนะคะ 9. การเรียนรู้ภาษาค่ะ
พวกเราเลือกสาระการเรียนรู้เรื่องสังคมศึกษา สังคมศึกษาคืออะไร สังคมศึกษาคือการเรียนรู้ว่าเราคือใคร และเราเข้ากันได้อย่างไร ในโลกที่หลากหลายของครอบครัว โรงเรียน และชุมชน เด็กจะเริ่มต้นจากการเรียนรู้จากตัวเอง ที่ที่พวกเขาอาศัยอยู่ และกิจกรรมประจำวันของพวกเขา ในการเปิดรับโลกสังคมภายนอก เด็กจะเห็นว่าพวกเขาเหมือนและต่างจากคนอื่นอย่างไร ซึ่งการพาเด็กออกไปยังข้างนอกสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย เมื่อเวลาผ่านไป เด็กจะเริ่มตระหนักถึงเวลาที่ผ่านมา ไม่เพียงแต่เกี่ยวกับที่นี่และตอนนี้เท่านั้น แต่ยังเกี่ยวกับที่นั่นและเมื่อก่อนอีกด้วยค่ะ
สังคมศึกษาสำคัญต่อเด็กปฐมวัยอย่างไร สังคมศึกษาช่วยให้เด็กรู้จักตนเอง รู้จักชื่อเพื่อน รู้จักบทบาทต่างๆ รวมถึงการเข้าใจความรู้สึกและเอกลักษณ์ของตนเอง เห็นความแตกต่างในด้านความคิดและวัฒนธรรมต่างๆ อีกทั้งทำความเข้าใจเกี่ยวกับสถานที่และสภาพแวดล้อม การเข้าใจแนวคิดเรื่องเวลา อดีต ปัจจุบัน รวมไปถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต
สังคมศึกษาแบ่งออกเป็น 3 ข้อย่อย ดังนี้ 1. ความรู้เกี่ยวกับตนเองและผู้อื่น 2. ภูมิศาสตร์ 3. ประวัติศาสตร์
ความรู้เกี่ยวกับตนเองและผู้อื่นคืออะไร ความรู้เกี่ยวกับตนเองและผู้อื่น คือ เด็กจะเรียนรู้การแยกแยะตัวเองจากผู้อื่น รู้ว่าตัวเองเป็นใคร มีบทบาทอย่างไร และคนอื่นมีความแตกต่างอย่างไรค่ะ
ไปดูคลิปตัวอย่างกันเลยค่ะ
ระดับ0เด็กเอานิ้วมือ นิ้วโป้ง หรือเท้าเข้าปากตัวเอง
ของใคร โอ้ยบันนี่เบบี้ โอ้ยมันมีเจ้ากระต่ายไง
ระดับ1เด็กชี้หรือบอกว่าวัตถุเป็นของฉัน ระดับ2เด็กจะระบุตัวตนของเขาหรือตัวเองในกระจกหรือรูปถ่าย
แม่
ค่ะ
แม่นอนนี่เลยแต่เลี้ยงน้องเอง
ให้แม่นอนเลยเหรอ โอเคค่ะ
มันไม่หาปาก มันไม่หาปาก มันมีอะไรมาว่าเปิดปากอ่ะ
น้องอิ่มแล้วลูกแม่เก็บกัน
ระดับ3เด็กเล่นหรือพูดคุยเกี่ยวกับบทบาทของครอบครัวหรือชุมชน
ตัวก็จะ เด็กผู้เด็กเหมือนเด็กคนนี้ไงครับเด็กกลมๆนะเหมือน ตอนเด็กๆไงครับอยู่ไหมตอนเด็กๆก็ไม่มีฟันนะครับ
ระดับ4เด็กระบุความคล้ายคลึงหรือความแตกต่างในลักษณะส่วนตัวของผู้คน เธอดูสิอาม่าของเราสวยไหม มีผมหงอกด้วย
อุ้ยอาม่าของเธอเหรอ มีผมสีขาวแล้วก็ผมสั้นด้วยแต่ว่าอาม่าของเราอะผมยาวแล้วก็เป็นสีดำเหมือนกันเลยนะ
ระดับ5เด็กเปรียบเทียบลักษณะครอบครัวของตัวเองและของคนอื่นๆ ระดับ 6 เด็กๆ แสดงความรู้สึกของการเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน
走啊！小孩子犯的错误怎么了？小孩子犯的错误怎么了？非要骂他们？爸爸说对不起。偷偷亲爸爸一下。
时间会验证我多爱你啊，就这样静静
别骂他了，小孩子我多调皮嘛。
专属啊。
ระดับ 7 เด็กมีความรับผิดชอบส่วนตัวในการทำให้แน่ใจว่าคนอื่นได้รับการปฏิบัติอย่างยุติธรรมและด้วยความนับถือ
ภูมิศาสตร์คือเด็กเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมรอบตัว การรู้ตำแหน่งทิศทาง ซ้าย ขวา บน ล่าง และการใช้แผนที่หรือสัญลักษณ์เพื่อนำทาง
ประวัติศาสตร์ คือ เด็กเรียนรู้เกี่ยวกับเวลาและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เช่น เมื่อวาน วันนี้ และพรุ่งนี้
เพียงเท่านี้ทุกคนก็เข้าใจ COR ในหมวดสังคมศึกษามากขึ้นแล้ว
พวกเราหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนนะคะ
พวกเราขอขอบคุณค่ะ